สี่คำถามยอดฮิตสำหรับผู้สูงอายุ อาหารเสริมจำเป็นไหม จำเป็นสำหรับใครบ้าง และเลือกอย่างไรให้ปลอดภัยและคุ้มค่า วันนี้ kenyaku มีคำตอบค่ะ หนึ่ง ทำไมผู้สูงอายุต้องสนใจโภชนาการ เพราะโดยธรรมชาติแล้วนะคะ ร่างกายของเราจะดูดซึมแร่ธาตุและวิตามินน้อยลง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่ออายุเข้าสู่ หกสิบ ปีค่ะ มวลกล้ามเนื้อ กระดูก และภูมิคุ้มกันลดลง หากไม่เสริมโภชนาการอาจเสี่ยงต่อโรคเรื้อรัง เช่น กระดูกพรุน หรือภูมิต้านทานต่ำ สถิติจากองค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ พบว่าผู้สูงอายุเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั่วโลกมีภาวะขาดสารอาหารบางชนิด สอง อาหารเสริมช่วยอะไรได้บ้าง อาหารเสริมนะคะจะช่วยเติมสารอาหารที่เราขาด เช่น แคลเซียม วิตามินดี วิตามิน บี หรือโอเมก้า ช่วยเสริมระบบภูมิคุ้มกัน บำรุงข้อและกระดูก ช่วยเพิ่มพลังงานและความสดชื่น ทำให้ชีวิตประจำวันคล่องตัวและมีความสุข สาม อาหารเสริมจำเป็นแค่ไหน ไม่ใช่ผู้สูงอายุทุกท่านจะต้องการอาหารเสริมนะคะ แต่ต้องประเมินจากคำแนะนำจากแพทย์ อาหารที่กินเป็นประจำ สุขภาพและโรคประจำตัว สี่ เลือกอย่างไรให้ปลอดภัยและคุ้มค่า เลือกแบรนด์ที่มีมาตรฐานรับรอง เช่น อย เอช เอ ซี ซี พี จี เอ็ม พี ฮาลาล อ่านฉลากสารอาหารและปริมาณให้เหมาะสม ปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรก่อนเริ่มทานอาหารเสริม เพราะฉะนั้นอาหารเสริมสำหรับผู้สูงอายุไม่ใช่เรื่องจำเป็นสำหรับทุกคน แต่เป็นตัวช่วยเสริมโภชนาการและคุณภาพของชีวิต เลือกให้เหมาะสมและใช้ผลิตภัณฑ์คุณภาพสูง จะช่วยให้ผู้สูงอายุแข็งแรง สดชื่น และใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุขค่ะสำหรับผู้ประกอบการที่สนใจสร้างแบรนด์ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม สามารถเข้ามาปรึกษา kenyaku ได้เลยนะคะ เรามีทีมเภสัชกรและทีมการตลาดคอยให้คำแนะนำอย่างครบวงจร kenyaku พร้อมเป็น partner ที่ดีสำหรับคุณ ติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook kenyaku และ ไลน์ แอท kenyaku ค่ะ